สวัสดีครับทุกคนกินไรดี Channel นะครับวันนี้จะพาไปเที่ยวงานเทศกาลอาหารและของดี4ภาคนะครับวันที่ 20-28 สิงหาคม 65 นะครับผมที่ตลาดนัดสนามมวยฉะเชิงเทรานะครับไปชมกันเลย เพื่อนๆตามผมเข้ามาในงานกันเลยนะครับผมร้านแรกก็เริ่มมาที่ร้านปลาหมึกย่างนะครับจากเมืองเพชรบุรี ชื่อร้านเพชรบุรีซีฟู้ดนะครับก็มีปลาหมึกย่างหลายอย่างหลายรสชาติเลยนะครับ ถัดมาอีกร้านนะครับผมก็เป็นขนมกวนนะครับผมก็จะมีกะละแมกวนขนมหวานต่างๆนะครับใส่แพ็คใส่ห่อกันอยู่ที่ห่อละ35นะครับ3แพ็ค100กันไปเลยทีเดียว มากันที่ร้านนี้นะครับผมหลักๆก็จะเห็นเป็นแคบหมูนะครับผมแล้วก็จะมีน้ำพริกหนุ่มนะครับ ข้าวเกรียบก็มีครับผม มาต่อกันที่ร้านไก่ย่างกันนะครับร้านนี้ก็เป็นร้านเจ๊น้อยไก่ย่างเรามาดูพ่อค้า ย่างไก่กันดีกว่าครับ พ่อค้าก็บรรจงย่างไก่นะครับไม้ใหญ่ๆโตๆเลย ย่างกันไฟอ่อนๆนะครับผม พอย่างสุกก็จะออกเป็นไม้สีเหลืองๆน่ารับประทานประมาณนี้นะครับ ในร้านก็ยังมี ไข่ทรงเครื่องด้วยนะครับผม ข้ามฟากกันมาที่ร้านยำนะครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านยำนะครับมียำหลากหลายชนิดเลย ดูแล้วเปรี้ยวปากน่ารับประทานครับผมเรียกน้ำลายได้เลยทีเดียว ครับมาต่อกันที่ร้านลูกชิ้นนึ่งหม้อไฟเลยนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านลูกชิ้นนึ่งนะครับอยู่ในหม้อไฟร้อนๆอุ่นๆนะครับราดด้วยน้ำจิ้ม นี่ก็จะเป็นเครปนะครับมีหลายรสชาติชาเขียวชาโคนะครับเนยนมแล้วก็ตามด้วย ฮอทดอกชีสนะครับโอ้ครับร้านนี้นะครับผมขนมเบื้องขนมถังแตกนะครับ โอ้ไส้เยอะมากเลยครับใส่ครีมใส่อะไรท็อปปิ้งด้วยฝอยทองครับผม ยั่วน้ำลายมากเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับผมเป็นลูกชิ้นทอดนะครับผมมัดเป็นพวงเลยนะครับสีสันเหลืองกรอบน่ารับประทานนะครับผม มีลูกชิ้นนึ่งด้วยนะครับผมใส่ถุงผูกมัดไว้นะครับใส่แก้วก็มีนะครับ ร้านนี้เป็นไข่ปลาหมึกทอดนะครับผมโอ้โหทอดเหลืองสีสันสวยงามเลยนะครับราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับรสแซ่บมากเลยนะครับผม ต่อครับผมร้านนี้เป็นร้านเก่ารักนะครับผมนี่กำลังคั่วสดๆเลยนะครับผมโอ้โหกลิ่นหอมชวนน่ารับประทานเลยทีเดียวนะครับผมต้องจัดซะหน่อยแล้วโอ้โหนี่มาต่อกันที่ร้านไดฟุกุนะครับผมสีสันยั่วใจเด็กๆมากเลยนะครับ เจอร้านเก่ารักอีกแล้วนะครับผมโอ้โห นี่โอ้โหร้านนี้ซูชินะครับ ซูชิหลายหน้าเลยนะครับผม ตามด้วยพริกหนุ่มทรงเครื่องนะครับยืนย่างหอมพริกกันยั่วๆเลยนะครับกลิ่นหอมคุ้งชวนรับประทานกันเลยทีเดียวนะครับ ดูสีครับสี ราดน้ำจิ้มทางจะซีดนะครับผม อันนี้ก็เป็นขนมหวานนะครับยั่วใจเด็กๆอีกแล้วนะครับผม มีเยอะนะครับผมตลาดนี้ ต่อกันที่ร้านน้ำมะพร้าวปั่นเลยนะครับผมมีร้านขนมร้านของหวานโอ้โหลูกชิ้นนะครับ อลังการมากเลยนะครับของกิน เรียกได้ว่าคือพกเงินมายังไงก็หมดนะครับผม นี่เจอร้านขนมบ้าบินอีกแล้วนะครับ ร้านนี้ก็เหมือนกันนะครับผมหน้าตาสวยรับประทานหน้าตาสวยสดน่ารับประทานเหมือนกันนะครับ ดูการท็อปปิ้งหน้านะครับผมฝอยทองสีเหลืองสีเขียวนะครับ โอ้โหขาดไม่ได้เลยครับผมร้านไมโลนะครับเมื่อกี้นี่ครับผม โรตีนะครับโรตีสายไหมจากอยุธยาเลยนะครับผมพี่แกทำสดๆเลยนะครับ เป็นไงครับ ดูลีลาการทำแป้งโรตีของพี่แกนะครับผมปึ๊บปั๊บเป็นไงครับผม ปาดขึ้นปาดขึ้นปาดขึ้นเลยนะครับ สุดยอดครับผม skill ขั้นเทพเลยนะครับ กลิ่นแป้งหอมฟุ้งเลยนะครับผมนี่ครับผมชั่งกิโลนะครับ อดใจไม่ได้เลยครับผมจัดกันมาเลยครับ1ชุดครับผม เดี๋ยวไปต่อกันที่ร้านอื่นนะครับผมว่ามีอะไรน่ารับประทานกันอีกนะครับ นี่ครับกะละแมกวนกันสดๆนะครับผมยืนถ่ายกันอยู่พักนึงนะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นวิธีการกวนกะละแมนะครับผม นี่ครับนี่ครับดูพี่ก็ทำครับ โอ้ นี่ครับร้านที่เขาก็ยังมีกะละแมอีกหลายรสนะครับมีกะทิสดนะครับใบเตยทุเรียนนะครับ กะละแมเม็ดก็มีนะครับ ข้าวเหนียวแดงมะพร้าวอ่อนตามด้วยพุทรากวนนะครับ โอ้โหจุกๆกันเลยนะครับผมถ้าใครซื้อไปนะครับ3ชุด100นะครับที่ผมไปเดินสำรวจมา ตุบตับก็มีนะครับผม โอ้ร้านนี้นะครับผมเป็นร้านไส้กรอกทอดร้อนๆเลยนะครับผมดูลีลาการทำไส้กรอกทอดของพี่เขานะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บคล่องหน้าดูเลยทีเดียวนะครับผม ครับดูวิธีการทอดนะครับผมนี่ครับ ไฟร้อนๆน้ำมันท่วมๆนะครับผม ทำให้กรอบเหลืองน่ารับประทานนะครับ ยั่วน้ำลายมากเลยนะครับผมกลิ่นช่างหอมยั่วยวนใจจังเลยนะครับ มาต่อกันที่ร้านไก่ย่างร้านพี่คนนี้นะครับดูครับผมไก่ย่าง เหลืองเข้มน่ารับประทานเลยนะครับผมกลิ่นหอมฟุ้งทีเดียวกันเลยนะครับ ก็ขออภัยนะครับผมใช้กล้องพอดีแสงมันเข้านะครับมันเลยวูบวาบแต่ไม่เป็นไรครับผมพอชมกันได้ร้านนี้ครับผมร้านปลาหมึกย่างนะครับ ปลาหมึกย่างหลายอย่างนะครับมีทั้งไข่ปลาหมึกปลาหมึกหนวดนะครับแล้วก็เป็นตัวปลาหมึกนะครับ นี่ครับร้านนี้นะครับทะเลดองซีอิ๊วนะครับผมโอ้โหอาหารทะเลมาดองซีอิ๊วกันน่ารับประทานเลยนะครับ ยังมียำอีกหลายอย่างเลยนะครับยั่วยวนยั่วยวนครับผมราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะครับ ยังมียำลูกชิ้นด้วยนะครับร้านนี้ กองพะเนินเลยนะครับลูกชิ้นยำ ไปต่อนะครับผมนี่ร้านไก่ทอดนะครับ ไปดูร้านอื่นกันบ้างนะครับ
มากันที่ร้านขนมเบื้องถังแตกกันอีกแล้วนะครับ
ร้านนี้โอ้โห สีสันน่ารับประทานนะครับผมดูจากครีมท็อปปิ้งเยิ้มๆนะครับ ไก่ย่างจิราพันธ์นะครับผมร้านนี้มีทั้งไก่ทอดไก่ย่างนะครับปีกน่อง มีทุกส่วนนะครับผมที่ทอดนี่ครับเป็นตัวตัวย่างก็มีนะครับผม แบ่งเป็นตัวแบ่งเป็นครึ่งตัวก็มีนะครับ มีน้ำจิ้ม ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับพร้อมบริการ ถัดมาครับผมมาดูร้านปลาหมึกอีกร้านนึงครับผมโอ้เดินยากนิดนะครับคนเยอะครับวันนี้คนเยอะจริง นี่ครับผมโอ้ปลาหมึกไข่นะครับ ปลาหมึกไข่ไม้ละ35 บาทกันไปเลยนะครับผมวันนี้มีปากปลาหมึกด้วยนะครับ ไม้ละ35เหมือนกันนะครับผม ในงานก็ยังมีของใช้ เสื้อผ้านะครับมากมายเลยนะครับผมเดินเลือกซื้อกันเพลินเลยนะครับ นี้ก็พามาเดินดูโซนของใช้นะครับผมนี่เป็นร้านรองเท้านะครับ ร้านนี้เป็นร้านพาข้าวเหนียวโอ้โหชื่อร้านพาข้าวเหนียวนะครับผมขายไส้กรอกย่างนะครับโอ้โหย่างเป็นพวงเลยนะครับผมนี่ พวงยาวใหญ่เลยนะครับผม ดูจากปริมาณลูกค้าแล้วก็การย่างนะครับผมโอ้โหทางจะอร่อยนะครับร้านนี้ ชวนน้ำลายไหลเลยนะครับผมมาต่อครับร้านนี้ครับปลาหมึกทาโกะทอดซอสเกาหลีนะครับผมโอ้โหหนวดปลาหมึก น่ารับประทานนะครับผมดูสีเหลืองชวนยั่วยวนมากเลยนะครับ ผัดไทยครับผมร้านนี้ผัดไทยนะครับมีผัดไทยหลายเส้นหลายสีเลยนะครับผม กล่องละ20 บาทเองนะครับ ร้านขนมอีกแล้วนะครับร้านนี้ขนมมากมายหลายชนิดนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับผมละลานตาเลยนะครับผมเดินชมกันครับว่าจะซื้ออะไรต้องจัดสักหน่อยครับร้านนี้ของกินเยอะมากเลยนะครับผม ขายเป็นแพ็คครับผม แพ็คละ35 บาท3แพ็ค100เหมือนกันนะครับร้านนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินเลือกชมหน่อยครับว่าจะซื้ออะไรดีนะครับผม โอ้โหเยอะไปหมดเลยครับเลือกไม่ถูกเลยนะครับ น่ากินไปหมดทุกอย่างเลยนะครับ มาครับร้านนี้ครับผมเป็นร้านแซลมอนย่างไฟนะครับผมจังหวะที่ผมมาถ่ายพี่แกก็กำลังย่างนะครับผมไม้แรกไม่เป็นไรนะครับผมไม้ต่อไปไฟลุกท่วมเลยนะครับ พี่แกกำลังดับอยู่นะครับแซลมอนมันมีมันนะครับมันก็เลยทำให้มันไหลไปมันก็ไฟลุกนี่ครับไม่เป็นไรครับ ก็มีแมงกะพรุนย่างเลยนะครับผมไม้ละ10 บาทเท่านั้นนะครับร้านนี้ ใครมาเดินงานนี้ก็แวะมาซื้อร้านพี่ก็ได้นะครับผมน่ารับประทานนะครับนี่ครับไข่ปลาหมึกทอดนะครับผมร้านนี้ จัดเป็นกล่องเป็นโซนเลยนะครับผม50 30 20นะครับยังมี ไข่นกกระทาทอดด้วยนะครับผม ปลาไข่นะครับขายเป็นกล่องนะครับกล่องละ30 บาทเจออีกแล้วนะครับผม ขนมถังแตกนะครับผม ถังแตกบ้าบินอีกแล้วนะครับผมนี่ครับ โอ้บ้าบิน ดูครีมดูไส้ครับจุกๆเลยครับผม นี่ครับผมร้านนี้ก็ขนมหวานกันนะครับผมร้านนี้มีข้าวหลามนะครับข้าวหลามช็อตนะครับผม ชุดละ100 บาทนะครับมีขนมจากด้วยนะครับ ถ้าเดินเดินในงานนะครับผมเพื่อนๆมาเดินปุ๊บหิวนะครับมีก๋วยเตี๋ยวขายนะครับมีโต๊ะให้นั่งรับประทานได้นะครับขนมจีนครับผมร้านนี้ นั่งทานได้เหมือนกันนะครับขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทินะครับไปดูลูกชิ้นลอยนะครับผม มีปลาหมึกไข่ทอดนะครับผมมีหลายร้านนะครับผม สีสันชวนรับประทานมากนะครับผม ยำนะครับยำก็มีหลายรสหลายชาตินะครับผมโอ้โหนี่ครับ น้ำส้มคั้นนะครับผม คั้นกันสดๆนะครับใส่ขวดขาย
น้อย
สำหรับสายผลไม้คั้นสดนะครับนี่ครับไม่พลาดครับร้านนี้ครับน้ำส้มคั้น
เรากำหนดกันว่าไม่กล้าบอกว่า
ร้านต้มแซ่บนะครับผมร้านนี้
เนื้อและผมมักจะไปไหนด้วยกันเสมอ
แกงปักใต้นะครับผมมีข้าวหมกไก่ด้วยนะครับ
และเราจะ ขึ้น จากเพื่อนกลายเป็นที่รักที่เรา
ข้าวหมกไก่สีเหลืองทองนะครับผมหอมขมิ้นน่ารับประทานกันเลยทีเดียว
ผมเจอ
มาครับร้านนี้เป็นร้านน้ำพริกนะครับน้ำพริกมีมากมายหลายชนิดครับเลือกไม่ถูกกันเลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่100 บาทนะครับผม เป็นร้านน้ำพริกมาเรียนะครับ น้ำพริกกุ้งเสวยน้ำพริกกุ้งเสียบมีหมดนะครับผม นี่ครับผมสีสันน่ารับประทานครับน้ำพริกตาแดงนะครับผม ถัดมาเป็นลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับผมนี่ครับเป็นร้านลูกชิ้นเจ้าดังนะครับผมลูกชิ้นยำนะครับ มาครับผมนี่ครับขนมจีบเสียบไม้นึ่งนะครับ สีสันเหลืองน่ารับประทานครับ โอ้เห็นแล้วอยากกินนะครับผม ก็เดินมาถึงโซนสุดท้ายกันแล้วนะครับผมโซนนี้จะเป็นโซนด้านข้างแล้วครับที่จะออกสู่ประตูด้านหน้านะครับ มีร้านไอติมนะครับผม ไอติมไม่อ้วนครับเขาบอกไว้อย่างนั้นนะครับ นี่ครับถ้วยก็29นะครับถ้าเป็นกล้วยก็35 39แล้วแต่สีแล้วแต่รสชาตินะครับผม ก็เดินมาถึงท้ายงานแล้วนะครับผมก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะพาไปกินอะไรดีนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ